เขียดร้องแบบสุดยอดมากเลยนะ ดูดิ
จะบอกคุณว่าตายอ่ะ วันนี้ปลาทู
ปลาทู
แล้วปลาอะไรปลาอะไร
เปิดแป๊บเดียวแดงหมดเลยดูดิ
บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะ เย็นนะครับ ดูว่าเราหุงข้าวยังไงนะ ว้าว ข้าวกำลัง แบบว้าว ควันกำลังฟุ้งเลยคุณผู้ชม โอ้ สุกแน่นอน มันซาวไม่นานนะครับมันซาวไม่นาน มันมีกลิ่นอะไรไม่รู้ได้แล้ว แบบโอเค นู่นนะครับที่ทำงานผมอยู่ตรงนู้นนะ นู่นเลยนะ จุด ทำกระท่อมของเรานะ คิดดูนะครับเพื่อนๆครับตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ น้ำที่ไหลลงมาจากดอยอินทนนท์ นะครับภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตอนเด็กๆผมเคยฝันว่าผมอยากมาอยู่ที่ดอยอินทนนท์ วันนี้ก็พอโตมาก็ ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราได้มาอยู่ที่นี่นะครับ
นี่ครับ ต้นมอสที่มันเกาะหินอยู่ เต็มเลยทุกคนดูดิ น้ำไหลน้ำไหล สวยมากๆเลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ ผมก็กำลังมาดูทดสอบนะครับ หลังคาที่ ด้านหน้าของกระท่อม บ้านไม้ไผ่ที่ผมสร้างอยู่นะ เดี๋ยวดูว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะครับตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู บรรยากาศนะบรรยากาศที่เราอยู่บ้านไม้ไผ่เนี่ยเวลาฝนตกมันจะไม่ดังนะครับ เสียงมันจะกระทบไม้ไผ่แล้วมัน ไม่เหมือนพวกหลังคากระเบื้องเมทัลชีทนะครับที่มันลงมาชีทนี่แบบโอ้โหดังมาก เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ <coughs> ดูนะ ดูวันนี้ผมก็ได้ครอบหลังคา มุมนะฮะผมครอบมุมนะครับ แต่ทีนี้ก็มาเช็คดูว่ามันจะรั่วไหมนะ ยังไม่มีรั่วนะครับ ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆโคตรดีเลยอะ ฝนตกด้วยนะ <coughs> อันนี้ก็เหลือแค่โครงสร้าง ผนังนะครับผนังฝั่งนี้ ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ ประตูหน้าต่างนะ โอ้โหเหลืองมากเลยทุกคนดูยังเหลือง แล้วก็ หลังคาเหลือตรงกลางนะครับตัวห้องนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้ไม้ไผ่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ดูมันไหลนะ เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นมาดูนะครับว่าแบบหลังคาผมจะรั่วไหมนะเพราะว่า เราต้องดูนะฮะ เราจะต้องตัด บางจุดนะต้องตัดตรงนี้ออกใกล้ๆหน่อยนะ อันนี้ผมก็ตัดสั้นเกินไปเหมือนกันนะจริงๆ มันก็มีลมสาดบ้างนะถ้ามีลมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะยังไงนะว่า พื้นที่จริงๆตรงนี้ผมว่า ผมจะให้พื้นด้านหน้าจริงๆมันอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้แบบ ก็เราใช้สอยนะผมจะทาสีให้ดีแล้วก็เพื่อให้มัน แบบคงทนนะ นี่ดูนะ ฝน ไหลลงมาแล้วนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว ผมต้องหนีกลับแล้วนะ โอ้ ฝนตกมากแรงมากเลยตอนนี้ อยากให้ลงหนักๆนะผมจะได้ดูว่า มัน มีปัญหาจุดไหนเราจะได้แก้นะครับ
น้องวีเป็นไงมาทำงานกับพี่ สนุกไหม
สนุกสนุกครับ
เออเยี่ยมเลยนะแล้วเราก็ได้เจอกันนะน้องวีนะ
ได้เจอกันครับผม
สุดยอดเลย
ดีใจมากนะครับ
ดีใจนะโอ้มาปุ๊บฝนตกเลยใช่ไหมวันนี้
วันนี้ฝนตกครับผมไม่รู้ที่บ้านผมจะตกหรือเปล่านะครับ
แต่เห็นมันมืดมาทางนู้นนะน่าจะตกอยู่นะ
ครับผม
ลม เพื่อนๆครับตอนนี้ แม่น้ำที่ผมจะอาบน้ำตอนนี้มันขุ่นไปหมดแล้วนะ แบบแดงเลยนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ดูนะ นะ โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจกันนะผมก็ผมจะหาอะไรกินแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะโอเคนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะอาบน้ำได้หรือเปล่านะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย